พร้อมกัน
วันนี้เรามาจุ่มเบบี้ทีจิ๋วนะคะ
วันนี้เรามาจุ่ม Baby Three จิ๋วกันค่ะ
ซื้อมาจากใคร
ซื้อมาจากแม่ฟ้า
ฟ้าช็อปนะคะ
อันแรกเลย เราอยากได้ พี่กล้วยเห็นไหมคะ
กินมั่ง
เห็นไหมคะ
พี่บอย
อยากว่าแมวญี่ปุ่นเห็นนะคะ
แกะกันเลย แกะแล้วนะ แกะแล้วนะ
ไม่เห็นทำอย่างนี้เลย
ทำแล้ว อ่ะ นี่คือกล่องแรก
อันนี้ไม่มีการนะ
อ้ายกล่อง
เอากันไกลไหม
เฮ้ย
สีเขียวเขียว
ไม่มี ไม่เอา เฮ้ย
อ้าย
เฮ้ย
Secret ฮะ
อุ้ยหนูได้กระต่า
secret นะคะตัวแรก
ย กระต่ายค่ะทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะ
อานาชินิชานี่
กระต่ายนะ
อันนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมา เอาเสื้อหนูอะ
เพื่ออะไร
เสื้อ
มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตัวแรกที่เราได้
กระต่ายนะคะกระต่าย
อันนี้คือตัวมังกรนะทุกคน
อุ้ยเปิดกล่องแรกได้ secret เลยนะคะทุกคนเราได้กระต่าย
เอาวางเรียงกันนะ
วางไว้ตรงนี้นะ
มากล่องที่สองจุ่มที่สอง เรา
เขาต้องทำเสียงอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ จุ่มที่สองอะไรเงี้ย
จุ่มที่สองเรา
เราจะมา แกะกันเลย
อยากได้แมวญี่ปุ่นกับ secret
เป้าหมาย มัน ทรหดมาก
ไม่เห็นหน้าคนแกะเลย พี่ชาก็วางหน้ากล้องนี่ตัวที่ได้แล้วว่าจะเอาเก้าอี้มาวางทำไมล่ะ
เออโอ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ เธอ
ไม่ใช่ มันมองไม่เห็น
วางมองเห็น นี่ เธอวางงี้ นี่ได้ปะมองไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น ตรงนี้แหละเห็น
อ่ะนิชาเข้าไป เออ นี่เข้าไป
เอาแกะพร้อมกันดิ เอามาแกะกัน
เราไม่ได้ซื้อเนี่ยกระดาษอังกฤษ
ไม่เป็นไรค่อยไปซื้อที่ร้าน20
ได้ยีราฟ
ที่ไหนตอนไหน
ได้เหมียว
ได้ยีราฟ
นี่คะ
เอ้ยไม่ใช่
เอามาชนกันด้วย
ได้ เหมือนอันนี้ทำมาจากขนกำมะหยี่นะ อันนี้ได้เพนด้า
มันมีกลิ่นหอมด้วยเหรอ
กล่อง จุ่มที่
จี
3
อ้าวจามเหรอ จี
สาม
จามจาม
สาม
จาม
ทำไมต้องพูด
ก็สาม
ก็แกะแบบนี้เหมือนเดิม
ไม่ชัด ขอสอบถามหน่อยว่าทำไมต้องพูดไม่ชัดคะ
มันเป็นคอนเซ็ปต์ค่ะ
มันเป็นสไตล์ของทุกคนที่จะต้องพูดไม่ชัดเวลาแกะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แล้วก็ไม่ต้องพากมากเลย
กล่อง
เราจะได้ตัว นี่
โอ้ยแกะพร้อมกันดี
ได้ยั ง
ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ secret เลย
อายา ยอายา ได้ของพี่แล้วไง
แต่เรายังไม่ได้
อุ้ยลวดเหมือนกันเลยเอ้ยเหมือนของในมุ่นเลยอันนี้ของนาชินะคะ
อุ้ย ไปจุ่มที่จี
จุ่มที่จี
แกะยากนะ
มาแกะ
ไม่กินเหรอ
ขอ อนุญาตแกะอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันกลัวกล่องน้องขาด อย่าเพิ่งแกะ
อยากได้ตัวนี้
น่ารักอะ
คือลีลาเยอะมากเลยนะน้องมังกรเนี่ย
องค์ทรงเครื่องเยอะมาก กล่องแรกก็ได้
หนึ่งสอง
secret เลย
ตัวเดิมเหรอ
ช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อุ้ยหมู
เหมือนคนที่ได้เลยเห็นไหม
ใช่ อันนี้ต่อแถวสองเลยนะ ไม่เห็น
มัน
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ไม่ไง
เจ้ามังกร ให้มันชิดๆกันนะ วิจุ่มที่หก
อย่าเพิ่ง
เอ้ยจุ่มที่ห้าไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ใช่ มาจุ่มจี้ 5
ยังไม่ได้ G7 เลยนะคะเดาอะ
เราได้ secret แล้ว เราต้องพี่ต้องเหลือไว้4กล่อง
ทำไม
ให้เพื่อน
ชื่ออะไร
เราต้องเหลือไว้4กล่อง ให้เพื่อนน่ะ เฮ้ย เราเหลือไว้4กล่อง เอาไว้ให้เชื่อน
กล่องเละมาก
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดดิเปิดด้วยกัน จุ่มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะช่างมั้น
จุ่มที่หา
โอ้ยนาชีอย่าโดนตรงนี้ดิ ล้มมาเลย
มากินด้วยกันดิ
อยากให้มันสวยๆนะทุกคน เพราะมัน
ทำไมไม่มากินด้วยกัน
ก็นั่นแหละ
เอาไม่ขึ้น สภาพน้องแบบว่า ไม่ไหวแล้ว
ช้างน้อยน่ารัก เอออย่าคิดลึกนะทุกคน มาตัด
ฉีกไว้แล้ว
ได้ตัว นี่น่ารัก นี่ค่ะนี่นะคะ
ยังไม่ได้ซ้ำนะ
ของเขาเลยอะ
นี่ไม่ซ้ำ ได้น้องวัว
โยนอะไร
บักที่
เท่าไหร่ไม่รู้ว่าแต่ก็ต้องแกะเลย แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนรอกันก่อนดิ พี่จำได้แค่ว่า อันไหนของพี่แค่นั้นแหละ
อันนี้ของหมูอะ เฮ้ยเหมือนตัวซ้ำนะแต่อันนี้วัวนะทุกคน
ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ เราจะแกะจุ่มที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าก็ นั่นแหละทุกคนแกะเถอะอย่าพูดมากเนาะ
โอ้ย
ไม่พูดเยอะแล้วก็ไม่ต้องโม้เยอะเนาะ ไม่เหมือนจักริน
อุ้ย
มา พัดไป
คือประเด็นน้องขาดตรงนี้แล้วหนึ่ง secret มันเถอะ
ด้วยอันนี้แมวม่วน ได้แมวม่วนดูดิชิ
เฮ้ยแมวม่วง
ที่ชิอยากได้ เอาไว้ข้างหลัง
ทำไมอะเขาจะมาชี้แจงอะไรหรอ
หนูบอกว่าได้ secret มันเถอะ secret ออกสีสวยมาก วิพี่ณิชาสีสวยมากเลยอะ
แป๊บนึงกำลังใช้สมาธิอยู่
เฮ้ยอันนี้ secret หรือเปล่า secret
มาตั้งตรงนี้แถวไม่ มา
อันนี้ secret นะคะ
อุ๊ยเหมือนนักพูดเลย มาแกะ สุ่มที่เท่าไหร่ไม่รู้ช่างมัน
ใช่
เราจะ แกะตรงนี้ เฮ้ยไปตัดกล่อง นี่ ก็จะได้อ่ะถุงเย่ถุงอ๋อไม่ใช่
สาธุสาธุ secret ออก secret ออก secret จงออก
ยุบเจี๊ยบที่เฟมัสเคยให้แต่ว่าอันนี้เป็นไม่ใช่ ไหมนะคะ
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ secret ก็ไม่ได้ <gasps> secret อีกแล้ว
ไม่ใช่
ใช่
เหรอ
อันนี้คืออันที่กาฟิลให้ไง
เอ้
พี่ณิชาจำได้ไหม
ยน่ารักใช่ใช่
secret สองกล้องแล้ว
ของหนูได้ secret หนึ่งตัวแล้ว ถ้าเฟมัสหรือว่าแม่ฟ้ารู้ว่าอันไหนคือ
นี่สีสวยมาก
secret บอกได้นะ หนูก็ไม่รู้เรื่องราวพวกนี้หรอก หนูก็แค่รู้ว่ามันมี หนูก็แค่รู้ว่ามันมีกล่องสุ่มแค่นั้นแหละ แล้วทำไมไม่ใช้กรรไกรตัดล่ะ นี่นะ เราได้ secret ไหม
เฮ้ย secret secret
แม่ มันก็จะวุ่นวายนิดหน่อย
ได้ซ้ำกันบ้างยัง
มายังเลย
Secret ออก secret ออก secret ออก
ทุกคน acting นาชิมันไม่ปกติอ่ะ มันเหมือนคนบ้า
ได้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่พี่บอกอยากได้อ่ะ มา ทุกคนจะ
ไม่ออก
หน้าดูเคร่งครัดมาก ตัวหน้ากล่อง
โอ้ยเจ็บ
ปุยปุยปุยมือด้านมาก ตุ้ยตุ้ย
โอ้ย เหลือจะเชื่อ ของหนูแกะตรง หนูไม่เคยแกะตรงกล่องตรงขนาดนี้เลยอะ secret อะไร
ตัวอะไร
ไดโนเสาร์
ไหน
แต่มีขนเอ้ยไม่ใช่
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
จระเข้จระเข
จักเข้จัก้เข้จักเข้จักเข้จัก
จระเข้
มันไม่เหมือนกันเลยเหรอ
เข้
ไม่เหมือนเลยยังไม่เจอตัวซ้ำ
เออตกใจมาก
ยังไม่เจอตัวซ้ำสักตัวเลยนะคะ
คือ secret เยอะมาก
secret เยอะมากแม่อันนี้หนูเปิดมากล่องแรกได้ secret
มังกรลีลา
อุ้ย เจ็บ ตาแดงด้วยเนาะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกรอบว่าได้ตัวอะไรแล้วบ้าง โอ้โหตอนนี้บ้านรกเป็นแบบว่ากองขยะเลย
ได้ตัวหน้ากล่อง
โอ้ยทุกคนเฮ้ยเหมือนพี่เลย
นี่
อ๋อแต่มันเป็นตัวใหม่ผม อันนี้กล้วยที่เราอยากได้
อันนี้ ขนกำมะหยี่นะทุกคนขนกำมะหยี่
อ้า โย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  มาเอามา เฮ้ย นี่นะคะก็
แมวญี่ปุ่นออกมั้งเถอะ
อันแมวญี่ปุ่น โอ้ยยังไม่ได้หมาเลยอะ อยากได้หมา อยากได้หมามากตอนเนี้ย ไม่มีอะไรต้องอยากได้
พี่นิชามีไก่สีสวยหนูมีไก่กำมะหยี่
หมา เอ้ยหมาซ้ำ ซ้ำเหรอ
ไม่ซ้ำ
อ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อันนี้ไก่กำมะหยี่
เหมือนที่เฟรมันให้อ่ะ
จะหมดแล้ว
อันนี้คือ secret หรือเปล่าคะ ช้างช้างช้างต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ไม่ใช่
ช้างมันก็ตัวไม่เบา อยากได้หมา อยากได้พี่หมาเห็นไหมทุกคนเห็น
แมวญี่ปุ่นไม่ออกเลย
สักตัวเดียวก็ไม่ออก ขอให้ได้หมานะขอให้ได้หมา
อ้าว ได้ตัวนี้ อันนี้ secret เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ secret อันนี้คือตัวนี้ อันนี้ก็กำมะหยี่ด้วย
แต่ว่าคนละตา อุ้ยน่ารัก อะไรอ่ะอ๋อเหมือนที่นายชี้ได้ไง
คือตอนนี้บ้านมันเละแล้วอ่ะ
กวางนะคะทุกคนกวาง
เฮ้ยไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ
กวาง
ยังไม่ซ้ำสักตัวเลย
ไม่มีซ้ำ
ซ้ำแค่ตัวเหมือนกันแต่ว่าคนละลวดลาย
มันเป็นกำมะหยี่ แล้วตาก็ไม่เหมือนกัน
ตอนนี้บ้านรก
แมวญี่ปุ่นไม่ออกเลยอ่ะอย่าพูดถึงคำว่าแมว
มาก หมาไม่ออกเลยอ่ะ
ช้าง
เอ้ยอันนี้กล้วยแบบ ขน
<laughs> ช้าง ตอนนี้เหลือกี่จุ่มเอ่ย เหลือ2 4 5เหลือ5จุ่ม
เหลือ2จุ่ม
ไม่แบ่งใครเลยนะคะแกะคนเดียวค่ะ
เราแบ่งแค่3คน
ใครบ้าง
เฮ้ย เอ้าน้ำตก
แบ่งใครบ้าง
แบ่งมีอู้ คนดี ออล่า
แล้วใครอ่ะ
แมวญี่ปุ่นออกสักดี
หนูอยากแกะอะแม่
ว้าวแมวญี่ปุ่น
อยาก
เดี๋ยวค่อยให้เขาไปเลือก เฮ้ยหูยาวๆซ้ำ
มีตัวซ้ำแล้วนะ
ทำแล้วเหรอ
เจอตัวซ้ำสักที กล่องย่อยๆเนี่ยเหมือนเราคัดมาเลยอะ เพราะมันซ้ำ
โอ๊ย
อยากได้หมาหมายังไม่ออกเลยถ้าในชี้ได้หมาพี่ขอนะ
ได้เลย
ไดโนเสาร์ ไม่ซ้ำแต่ตาคนละตา
อุ๊ย
เหมือนพี่เลยพี่ได้
อะไร
กวางน่ารักกำมะหยี่
กวาง พี่ไม่ได้กวางกับมายีชี้เอามานี่ เจอ
สองจุ่ม
กำมะหยี่เยอะนะ
ใช่กำมะหยี่เยอะมาก
อ่ะอีกจุ่มเดียวจุ่มสุดท้าย
อ่ะ เดี๋ยวอันนี้แกะพร้อมกัน
อ้าวชี้แกะอันหนึ่งก่อน
ไม่เดี๋ยวหนูรอพี่ณิชา
พี่แกะหมดแล้ว
อันนี้ด้วยไงเดี๋ยวหนูแบ่งให้
ไม่ เดี๋ยวพี่แกะกล่องให้แล้วนายชี้เปิดถุงเห็นปะ
โอเคแกะให้
มา เดี๋ยวพี่ตัดถุงไว้ให้เลย
แมวญี่ปุ่นออกแล้วแม่
จีราฟไหมพรม
จีราฟกำมะหยี่
มา กี่กล่อง กล่องเดียวเหรอ
สองกล่อง หนูไม่ให้ใครเลย หนูว่ามันสลับกัน อันนี้ของพี่นี่จะสลับกันอะ
ไม่
หลับตาหยิบ
พี่อยากได้หมา
เอ้าไหนบอกว่าให้หนูแกะถุง
ใช่ไงเดี๋ยวตัดไปให้อ่ะดู อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะทุกคนช่วยดูหน่อย วางได้อยู่
วัวสีชมพูเหรอมั้ง
ตัวอะไรมีสีชมพู
เขาเอาไปย้อมสี
ฮึดฮึดเฮ้ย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  ไม่สนละกล่อง เหมือนหมูแทะเลย
อันนี้ตะโกด หนักมาก
อย่าไปจับ
หนักมากเลยพี่นิชามังกรอะซุปเปอร์ซี
โอ้ยหมาออกสักที หมาออกตัวสุดท้ายเลย
เอาไปวางไว้ชั้น3
มา
มาสุ่มหลับตาหยิบแล้วค่ะ
ไม่ เราจะโชว์ตั้งแต่ตัวแรกที่เราเปิด อันนี้นะคะ
บอกตาด้วยตาอะไร
ตะโกดอันนี้
Secret นะคะ super secret อันนี้นะก็จะเป็นกระต่ายตาจุดนะ น่ารักมาก
ตาธรรมดาต้องพูดนะ อันนี้เป็นพี่แมว แมวสีเนื้อนะคะ แมวสีเนื้อตาจูดนะ
อันนี้นะคะเป็นพี่จีราฟเป็น
โอ้ยทีละตัว
อันนี้นะคะเป็นพี่จีราฟเป็นตาโกรธนะคะ
อันนี้คือพี่หมีนะคะ ตาร้องไห้นะ
อันนี้คือพี่แพนด้านะเป็นตาจุด
อันนี้พี่โคอาล่ามาสตาจุด
อันนี้พี่หมูตาร้องไห้
อันนี้พี่แพนด้าตาจูดเอ้ย อันนี้พี่วัวตาจูด
อันนี้พี่กวางตาร้องไห้
อันนี้พี่แมวม่วงตาร้องไห้
อันนี้พี่อะไรก็ไม่รู้นะคะแต่เป็นตาร้องไห้
พี่นกฮูก
พี่นกฮูกตาร้องไห้
อันนี้พี่ไก่ ตาโกด
อันนี้ตัว secret เป็นตาโกด
อันนี้พี่กระต่ายดำตากิ้ง พี่ไดโนเสาร์ตา แวว
พี่จิงจอก พี่จิงจอกตาร้องไห้
พี่จระเข้ตาโกส
พี่หมูตากิ้ง
ตัวซ้ำพี่น้องฮูกตาร้องไห้
พี่อะไรอ่ะ
พี่ไดโนเสาร์
พี่ไดโนเสาร์ซ้ำแต่ตาไม่เหมือนกัน อันนี้ตาเกิด อันนี้ตาร้องไห้
อันนี้พี่แมวญี่ปุ่นไหมพรมค่ะ ตากิ้ง
อันนี้ พี่กระจอก ตาแข็งไหมพรมค่ะ
อันนี้พี่กล้วยตาร้องไห้ไหมพรมค่ะ
อันนี้พี่ช้างตาร้องไห้ เอ้ย พี่ช้างตากลิ้งไหมพรมค่ะ
ตากิ้ง อันนี้พี่กวางตาร้องไห้ค่ะ
อันนี้ พี่นกฮูกกำมะหยี่ร้องไห้ค่ะ ตาร้องไห้
อันนี้พี่หมา กำมะหยี่ตาจุดนะคะ
อันนี้พี่ช้างตากลิ้งนะคะ
อันนี้พี่วัวสีขาวตากิ้งค่ะ
อันนี้พี่จีราฟตาจุดค่ะ จีราฟตาจุด
ไหมพรม อันนี้เป็นไหมพรมตาโกดพี่ไก่ค่ะ บุยบุ
บุยบุย
ย ได้กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เฮ้ย
20 บวก 20 ได้เท่าไหร่เอ้ย 19 บวก 19
เดี๋ยวก่อน
เท่ากับเรามี100ตัวเลยนะ
3 4 5 6 7 8 8 9
10 11
10 เอ้ย 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32 ตัว
12
มาขออนุญาตไปแยกก่อนนะคะ บ๊ายบาย